มะเขือเทศราชินีปลูกเองครั้งแรกเริ่มให้ผลผลิต
ตอนนี้มะเขือเทศที่โรสปลูกไว้บริเวณซุ้มข้างบ้านเริ่มให้ผลผลิตแล้วค่ะเพื่อนๆ พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ราชินีนะคะ ตอนนี้เริ่มเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ออกช่อดอกค่ะเพียบเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวช่อดอกก็จะเป็นลูกเป็นผลแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีพันธุ์อื่นๆด้วยนะคะ นี่ค่ะ พันธุ์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์โทมัสหรือว่ามะเขือเทศลูกท้อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ พันธุ์เดียวกันค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเจริญเติบโตค่ะเพื่อนๆ เริ่มงามค่ะ แต่ว่าก็มีปัญหาเรื่องโรคเรื่องแมลงเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เป็นพวกหนอนชอนใบที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวโรสก็จะต้องไปหาความรู้เพิ่มเติมมาแก้ปัญหานี้ค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าก็ยังดีที่เขายังแข็งแรงนะคะ ยังให้ผลผลิตแล้วก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีด้านนี้ค่ะ ด้านนี้ก็มะเขือเทศราชินีเหมือนกันค่ะ กำลังสุกเลยค่ะเพื่อนๆ สีสดน่าทานมากๆเลยค่ะ โรสก็ปลูกมะเขือเทศไว้บริเวณข้างๆซุ้มค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ตรงกลางนะคะ ปลูกเพื่อความสวยงามด้วยค่ะ แล้วก็มุมนี้ก็มะเขือเทศค่ะ ข้างๆกับตรงกลางจะลงมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ด้านในซุ้มก็จะลงเป็นพืชผักพันธุ์อื่นๆค่ะเพื่อนๆ ผสมผสมกันหลายๆสายพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ ค่ะ คราวนี้ก็ถือว่าปลูกมะเขือเทศได้สำเร็จดีมากยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและติดตามรับชมนะคะ ขอให้โชคดีและมีความสุข มีชีวิตที่ดีงามและยอดเยี่ยมที่สุดค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย